ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะ พามาดูต้น พลับช็อกโกแลตอีกต้นหนึ่งนะครับ วันก่อนนั้นเคยถ่าย Black ต้นนี้นะครับ Black Beauty มันเคยออกดอกไปแล้วรอบหนึ่งแค่ดอกเดียวนะครับ แต่ว่ามันร่วงไปแล้ว แล้วก็ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้คือเบอร์เนเกอร์นะครับ เบอร์เนเกอร์นี่ก็เคยออกดอกนะครับ แต่ว่าก็ร่วงไปแล้ว แล้วผมก็มีต้นนี้สายพันธุ์ Matt ครับ วันก่อนผมก็เที่ยวเที่ยวหาอยู่ว่า เออมันจะติด ดอกบ้างหรือเปล่า เพราะว่า สายพันธุ์อื่นมัน เริ่มที่จะทยอยติดดอกกันแล้วนะครับ เมื่อวานนี่เดินมา กะว่าจะมาทำค้ำยันครับ เพราะว่าสองต้นนู้นทำไปแล้วครับ เพราะว่ามันลมมันแรงครับ ช่วงนี้ลมมันแรงต้นมันโยก แล้วก็ กะจะมา ทำค้ำยันต้นนี้ครับ แต่ว่ามาเจอ อะไรนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ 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 นี่มันมาอีกแล้วครับท่าน มันมาอีกแล้ว โอ้ย จะติดหรือ จะติดหรือไม่ติด อันนี้ไม่ได้เข้าสวนหลายวันนะครับ เข้ามาเมื่อวานก็เห็นเลย ดอกมันเริ่มที่จะดำละ มัน มันก็ยังไม่แน่นะว่ามันจะติดหรือไม่ติดแบบนี้ครับ แต่ว่ามันน่า อันนี้ อันนี้น่าจะเคยนี่ แปลว่าอันนี้ครับ อันนี้ อันนี้มันต้อง นี่มันน่าจะร่วงมาก่อน มองไม่เห็น อันนี้ก็ นี่ครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้องเคยร่วงมา แล้วก็ต้นนี้ก็นี่ นี่ก็ร่วง อ๋อ แปลว่ามันออก มันออกดอก อันนี้รอบที่สามแล้วนะเนี่ย มองไม่เห็น พยายามดูแล้วนะ พูดถึงครับ คิดว่าพยายามดูแล้วนะ แล้วก้านมันก็ ก้านมันดำไปแล้ว ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ช่วงนี้ฝนมันเยอะด้วยครับ ลุ้นกันต่อไปครับ แล้วก็ดู ลักษณะต้นลักษณะทรง ต้น ดูยอดดูใบนะครับ มันโตไวมากนะครับเนี่ย นี่โตไวมากจริงๆครับ พอได้ฝนมานี่แตก ใบกันแตกยอด กันเต็มเลย ต้นนี้นี่เห็นไหมครับ ถ้าท่าน ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนที่ผม ถ่ายพลับช็อกโกแลตนะครับ ต้นมันจะเล็กมาก โดยเฉพาะต้นนี้ครับ นี่ ต้นนี้ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับ ถ่ายครั้งแรกนี่ผมว่า ต้นมันยังไม่พ้น ยอดหญ้าเลยปีนี้นี่มันโต ความสูงจะเท่าต้นนู้นอยู่แล้วครับ คือต้นนู้นนี่ตัดยอด ต้นนี้เนี่ยพูดถึงก็ตัดยอดแล้วนะ แต่มันก็สูง แต่มันมีวิวสันเนี่ยครับ วิวสันนี่ก็ลูก โอ้ ย่างเข้าเดือนที่เจ็ดแล้วนะ ผมว่าลูกมันครับ จริงๆผมว่ามัน มันเก็บได้แล้วนะ เพราะว่าสีมัน มันเปลี่ยนเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่า ตัวนู้นเนี่ยยังเก็บไม่ได้ สีมันจะยังออกเขียวๆ แล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะเริ่มเหลืองเหลืองเหลือง จนว่าลูกนี้นี่ นี่ครับ นี่เหลือง เหลืองเต็มที่แล้วนะ แล้วก็ นี่ครับ ตัวนี้มันนี่ยกขึ้นมาแล้วครับ มันยกขึ้นมาเห็นชัด เมื่อก่อนมันจะยกแบบนี้ครับ เมื่อก่อนมันจะยกแบบนี้ นี่ แต่นี้มันจะยกแบบว่า เนี่ยมันจะทิ้งลูกแล้วครับ แบบนี้ครับ มันน่าจะเก็บได้แล้ว แต่ผมไม่เก็บนะครับ ผมจะให้มัน ผมจะให้มันร่วง ของมันเอง แต่ว่า อันเนี้ยนี่ถ้า ถ้าจะเก็บผมว่าเก็บได้แล้วนะ แล้วก็บ่มไว้น่าจะ ต้องเก็บไว้แล้วบ่ม บ่มก่อน แต่นี่ผมจะไม่เก็บนะครับ แล้วก็อีกหลายลูก อืม อันนี้ก็